นี่วอลนัทเจ้า เก็บมานี่ มันร่วงก็มี อันตี้มันร่วงกระเทาะเปลือกแล้วก็ดีดีนะ นะ แต่อันตี้มันบ่ร่วง ตี้มันมากระเทาะเปลือก เฮาก็ต้องมาเยียะมันเองเจียนี่ จะได้เขียวปึ๊ดเลยนี่นะ ซักบ่ออกเห็นนะ จะบอกนะ นี่เสีย บ่เสีย นั่นก็แก่นในมันน่ะเนี่ย ตี้เฮากิ๋นนั่นน่ะ หัวกะโหลกอะ เปิ้นฮ้องสมองเด้อ เปิ้นฮ้องถั่วสมองนะ วอลนัท วาลนุสนั่นน่ะ มันมากระเทาะดี ถ้าหล่นมากระเทาะดีมันจะอี้นี่ นี่ ส่วนมากจะเอาตี๋นเหยียบ นี่ นี่ โอ้ เน่าก็มี เก็บก่อนเจ้า เก็บก่อนเจ้า ก็จะประมาณนี้เจ้า นี่เปลือกมันยังดิบอยู่ นี่หันก่อ นี่ นี่ก็ นี่ งามดีขนาด สีดำนี่บ่ค่อยดี ถ้าเป๋นสีดำตี้มันหล่นก่อนนี่ ส่วนมากในมันจะเสียเด้อ เนี่ย อันนี้ดีแน่นอนนะ อันใสๆ นี่ดีแน่นอน นี่ มาเก็บวอลนัทกั๋นเจ้า วอลนัท วาลนุสเจ้า ดู แล้วเราก็ได้แล้วจ้า ได้บ่กี่แก่นเอง ไปเก็บต่อ หมดละ เก็บใส่ซ้าก่อน วอลนัทเพียบ ไปเก็บบนเขาเหมือนกั๋นก่อนเด้อ